สวัสดีนะครับคุณผู้ชมทุกท่านครับผมวันนี้ก็มาอยู่กันในเกม ซาฟารีไวลด์ กันนะครับผมอยากจะไปแจ็คพอตแตกลั่นทุ่งกลางป่ากันหน่อยเว้ยคุณผู้ชมเราไปลุยกันเลยดีกว่ากับทุน200เพียงเท่านั้นนะฮะโอ้โหต้อนรับกันแบบสุดยอดเลยสัญลักษณ์วายเต็มแถวซ่องเฉยช่องตรงกลางนี้นะ ไปซ่องซะแล้วคิดอะไรก็ไม่ได้เลยเนี่ย <laughs> โอเคมาไปลุยกันสักไม้ห้านก่อนแล้วกันนะครับ auto spin 10 ทีไปแล้วอย่าไปคิดลึกนะครับคุณผู้ชมซ่องเนี่ยคือผมแค่พูดผิดนะฮะ วายออกมาแล้ว1ตัวนะครับผมอุ้ยกวางหายไปหลายตัวมากๆอย่าบอกนะว่าเป็นเฉพาะแตกเลยก็แตกจริงด้วยอุ้ยมา2ไม้แรกก็แตกเลยจ้า มาไหลมาเทมาหน่อยเว้ยสัญลักษณ์วายมาเยอะๆนะครับผมสัญลักษณ์วายก็จะมาเพียงแค่2ช่องตรงกลางเพียงเท่านั้นนะฮะที่เป็นกรอบสีทองนะครับมันจะพิเศษหน่อยต่างจากเกมอื่นๆอย่างมากมายกันเลยทีเดียวครับผม scatter ตัวที่3เราจะเอ้ยไม่ใช่ดิตัวที่4ดิจำผิดนิดนึงเอ้ยตัวที่4เลยไปทะลักไปช่องนึงโหจะบ้าตายหัวจะปวดเว้ยเฮ้ยไม่เป็นไรเอาแจ็คพอตมาปลอบใจแล้วกันนะขอสัญลักษณ์วายเยอะๆเอ้ยก็ยังพอมีโอกาสได้ลุ้นตัว scatter ตัวที่4นะอีก4ช่องตรงนี้โอกาสแม้น้อยนิดแต่ก็อาจจะติดได้เหลือ3ช่องเพียงเท่านั้น ติดไหมติดไหมไม่ติดเอ้ยติดเอ้ย ติดดิโอ้โหมันมาต่อจากสิงโตนี่ว่าไอเราก็ตาฝาดจ้องอยู่สักพักหนึ่งหมุนฟรีกันไป12ทีนะครับผมถ้าเกิดว่าได้สัก5ตัวก็จะเป็นหมุนฟรี15ทีนะครับแต่12ทีนี้ก็อิ่มจุกได้แล้ว ทั้งนี้ทั้งนั้นไปวัดดวงอีกทีนึงว่าเราได้ฟรีตั้ง12ทีมจะมีแจ็คพอตแตกไหนสักครั้งหนึ่งไหมนะฮะแต่สัญลักษณ์วายวันนี้ยังออกมาไม่ค่อยบึ้มสักเท่าไหร่นะครับผมโอเควายออกมาแล้ว3ตัวจับสิงโตไปด้วยรางวัลที่เยอะที่สุดโอเคแต่สิงโตทางขวาก็มีนะ138แตกกันแบบเบาๆกันก่อน อุตส่าห์มีสิงโตทางขวาด้วยทั้ง3ตัวรอบที่แล้วไม่จับซะอย่างนั้นไม่เป็นไรไม่เป็นไรได้เลย เอาเนี่ยมาลงมาลายเนี่ย มาลายเนี่ย3ตัวได้วาย3ตัวเลยนะเว้ย มาลาย แตกรีบแตกเหลือเกินนะ191ครับ ทีเงี้ยรีบแตกเหลือเกินนะ วายออกแล้ว3ตัว เรียกได้ว่ามันแตกต่างจากเกมอื่นจริงๆนะครับคุณผู้ชมเกมอื่นๆนี่ก็ต้องเป็นแบบตัวไหนที่จะเป็นวายให้นี่ก็ต้องเป็นสัญลักษณ์ที่มันมีขอบสีทองหน่อยๆอะไรอย่างงี้แต่เกมนี้นี่คือเหมาให้เลย2ช่องตรงกลางนี้ทั้งแถวเลยนะ <laughs> เหมาให้เลยดีเลย คุณผู้ชมนะครับผมก็เล่นเพียงแค่ความบันเทิงส่วนตัวผมเองเท่านั้นนะครับในคลิปนี้นะความสนุกสนานส่วนตัวของผมเท่านั้นนะครับ ผมไม่แนะนำให้ทำตามนะครับผมเด็กที่มีอายุน้อยกว่า18ปีก็ควรจะรับคำแนะนำกันด้วยแล้วกันนะครับ น้องกวางเรนเดียร์เหลียวหลังได้ไหม โอ้โหไม่ค่อยไหลเลยเว้ย เฮ้ยวายตัว3ตัวเท่านั้นแต่วายตัวใหญ่ด้วยแต่รางวัลน้อยไปว่ะ นั่นแหละว่าแล้วน้อยไปอย่างนี้ก็ นะครับไม่ถึงขั้นแจ็คพอตปรับ rate ขึ้นมา20ไปเลยแล้วกันมี600แล้ว ทุน200แตกไปต้อง 2-3 รอบแต่100กว่าๆเองโหย เข้าไหมโอ้ยเลยไปช่องนึง จะถึงสัก 2,000 ไหมเนี่ยวันนี้เนี่ย โอ้โหไม่ติดว่ะไม่เข้าฟรีว่ะ ก็เพิ่งจะเข้าไปก่อนหน้านี้แล้วมันจะเข้าอีกมันจะยากหรือเปล่า อันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะครับแต่ก็อาจจะเป็นไปได้ แต่ผมอยากได้วายเยอะๆมากกว่าตอนนี้หวังแจ็คพอตเยอะๆสิ เราปรับไม้คือมันต้อง rate 20กันแล้วนั่นเนี่ย super mega ต้องมาแล้วล่ะ นะ จะมีไหมเนี่ยโอ้ยทำไมหลังๆนิ่งเหลือเกินนะ เฮ้ย ถ้าวายออกไม่เยอะโอกาสน้อย โอ้วันนี้แรกที่เกลือๆว่ะ ผมรู้สึกว่าเนี้ยดวงผมมันไม่สุดอะ โอ้โหจริงด้วยเว้ย หมดโชคหมดดวงกับเขาแล้วเหรอเนี่ยเราวาย3ตัว เอ้ยจนได้ เอ้ารีบไปไหนอะ super mega ก็จริง 1,568 ครับคุณผู้ชมแต่ว่ามันยังมีสัญลักษณ์วายที่เหลืออยู่อีกตั้ง3ตัวโอ้โหอะไรวันนี้ โอเค เหมือนรู้ชะตาตัวเองแล้วแหละคุณผู้ชมครับว่าวันนี้ผมคงแบบ เกลือแต่ก็ยังถือว่าคว้ามาได้นะโอเคนะมีอยู่ตั้ง 2,000 นะครับตอนนี้เพราะผมพกทุนมาน้อยเพียงแค่200เท่านั้นนะฮะโอเคครับคุณผู้ชมวันนี้ผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับก็ถือว่าแตกลั่นกลางทุ่งกลางป่าอยู่นะครับผมเจอกันใหม่พรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ